ใช่ยังน้องสาว ถึงเส้นชัยหรือยัง ตรงเนาะ ไปสิงห์บุรีสนุกสนุกสนุกมากเลย ที่ว่างูเข้าบ้านอ่ะ อุ้ยแต่ก็ยอดวิวดีอยู่นะอาจารย์เอางูลงอ่ะที่บ้านนั่นน่ะงานอ่ะ เพราะว่าเป็นวันเกิดย่าอังเนาะ เพราะว่าย่าอังกับเจนเนี่ยจะดวงแบบว่าดวงจะไอ้นี่กันเนาะดวงเหมือนดวงเราเกื้อหนุนกันน่ะ พี่สมบัติว่าพี่ใช้ให้ไปล้างหน้าใช่ไหมเออให้ไปล้างหน้าจะได้ดูสดชื่นใช่ไหม ใช่ไหม ท่านปลดให้ ทำงานเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนการสอนทางด้านวิศวะจ้า ข่อยว่าอยู่ข่อยฮ้อนฮ้อน ชอบชอบ ก็ที่มีลอตเตอรี่มาหน้าร้านดารณีใช่ไหมอะไรที่มี353พี่เจนก็เอาหมดเลย แต่มันกลายเป็นตัวกลับถ้าเป็นตัวตรงๆ เนี่ยต้นหมากหว่า ถ้าเวลาเขามีผลนะมีลูกกันเนาะ มันก่อนไปเก็บไอ้นั่น552สวย สวยสวยนะ โอ้ยได้มาหาบ้านไร่แล้วก็ได้ไปหาดารณีแน่เลย ฟังอีกคนไปใส่จังหวะแล้วไปทางไหน แล้วไปทางไหนบุเนี่ย <laughs> ขำขำสนุกดีเนาะสนุกดี เสาร์อาทิตย์เจนไปไอ้นี่มาค่ะย่าแตงโมจ้าแตงโมโอ้ยยากมากพี่ติ๋วตอนเนี้ยเนาะได้เย็นเย็นหวานหวานชื่นใจ ได้หวานหวานเย็นเย็นชื่นใจ ร้อนไหมน้องเจนไม่ร้อนเลยค่ะแม่เล็ก เนี่ยค่ะมันเป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนค่ะนครปฐม เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้นี่อะไรนะดารณีบอกว่ารอบนี้หนักมาก ดื่มน้ำเก๊กฮวยหนักมาก พี่สมบัติตอบว่าใช่ใช่ข้อ2นั่นแหละ เป็นกำลังใจให้ค่ะ6เนี้ยเพราะว่าอีกวันที่3นี่วันเกิดย่าอังใช่ไหมวันที่16ย่าอังก็ต้องไปแบบ357ปังปังไหมคะ ปังปังเฮงเฮงหมันหมานบ่จ้ามื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ใช่ไหม พี่สมใจก็อะโวคาโดจ้ารับค่ะอะโวคาโด วันนั้นพี่สมใจทำอะไรนะโยเกิร์ตใช่ไหม ตอนนี้อยากทานน้ำไปไหนอีก ไอ้นี่อยู่ เนี่ยชอบดอกไม้สีชมพูนี้จังเลย พี่ติ๋วก็ทักทายเจ๊หยกมงคลจ้า เดี๋ยวสักพัก อยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอสามพราน ต้นหมากหว่าได้พี่น้องสองต้น ไปไหนอีก ร้อนก็ไม่เปิดแอร์เอ้า ก็เปิดตัวข้างนอกแล้วไงก็เลยคิดว่าข้างในก็เลยไม่ต้องเปิด เพราะมันก็ถึงอยู่ไง ประหยัดไฟดารณี อยากกินอ่ะ อยากกินอยากกินอ๋อวันนี้ว่าจะพาไปเดินเดินไปดูดอกไม้ที่มันคล้ายๆดอกซากุระข้างหลังอะ แต่ว่ามีไอ้นี่ มีเขานั่งตั้งวงอุ้ยเดี๋ยวเดินไปข้างหลังเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูยังเหลืออีกอยู่เอาก็ใส่ตู้เย็นไงดารานีเชื่อไหมว่าวันนั้นพี่เจนอะแบบประมาณว่าไม่รู้อะพี่เจนมาถึงบ้านแล้วประมาณตี 3ใช่ไหม เขาได้ไอ้นี่เนี่ยเขาได้ไอ้อะไรมาไม่รู้ว่าตาแอนเขาจะทำผัดฉ่า พี่เจนก็เลยเอาผักอันนั้นมาด้วยผักคลูวันนี้เจนเขายังทำไม่เสร็จเลยค่ะตอนนี้อยู่ที่ทำงานค่ะเขายังทำไม่เสร็จว่าเมื่อกี้ว่าจะตัดไอ้นี่ออกตัดไอ้ Wi-Fi ของที่นี่ แม่เล็กไพวันก็ทักทายสวัสดีจ้า พี่ติ๋วปโนลัมก็สวัสดีแม่เล็กไพวันนะคะสวัสดี ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะย่าหยกมงคลเขาแก้วก็สวัสดีดารณีจ้า ข่อยตื่นบ่ายคุณ <laughs> แล้วได้ลงคลิปไหมน่ะคุณครีเอเตอร์คนดังพอหอมปากหอมคอพอให้หายคิดถึง แต่ก็ไม่หายคิดถึงยิ่งไปหาดารณีก็ยิ่งคิดถึงกัน ยิ่งไปหากันก็ยิ่งคิดถึงกัน เขาเลิกงานกันหมดแล้วเหรอข้างล่างมีโอมีทำโอไหม
ไม่มีไม่มี
ลูกน้องไม่มีทำโอคอยกันนั่งอยู่ผู้เดียวอีก แต่ตอนที่เรานั่งขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ถ่ายตอนนั้นนะ เพราะว่ามันซ้อนสามไงใช่วันที่1เนาะ วันที่1วันรุ่นของใครหลายๆคน ขอให้ปังปังเฮงเฮงนะคะ ขอให้รวยงานอะ เพราะว่าเป็นวันเกิดย่าอังเนาะ เพราะว่าย่าอังกับเจนเนี่ยจะดวงแบบว่าดวงจะไอ้นี่กันเนาะดวงเหมือนดวงเราเกื้อหนุนกันอะ ไปทีไรก็อบอุ่นทุกครั้ง เจ้าเอ๋เขายังบอกเลยเขาเสียดายเขาอยากไปจะตายอยากไปมากไง แล้วก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆวันไหนเราไม่ว่างเราก็พักได้อะไรเงี้ย ของเจนอยู่ที่ป 6/7 /7 ทับหอยดอง คุณอะพี่น้อง หอยดอง นี่หอยดองค่ะ ห่อข้าวมาทาน ช่วงนี้อย่าอากาศดีเนาะช่วงนี้ก็จะมีฝนเมื่อคืนนี้ก็เหมือนกันนครปฐมก็นั่นแหละทั้งคืนตกปรอยๆทั้งคืนเลยค่ะนะคะสวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะ ดาราดีตอบกับแม่เล็กว่าฟื้นแล้วจ้า
ไม่ได้เปิดแอร์ไม่ร้อน
ก็ถึงได้บอกไงว่าร้อน
ทำไมไม่เปิด
ไลฟ์สดแตงโมจ้าแตงโมโอ้ยอยากมากพี่ติ๋วตอนเนี้ยเนาะได้เย็นๆหวานๆชื่นใจ ได้หวานๆเย็นๆชื่นใจ ก็จะมีนั่งอยู่หน้าโรงงานนะเต็มไปหมดเลย ลูกพี่จะกลับบ้านนี่ไม่ได้กลับมีการแข่งขันกีฬาเลยต้องมาขายของแต่เช้า นั่งแบบว่านั่งเป็นสโลสเลไม่ได้ละนี้ เอ้ยนะ <laughs> เห็นว่าเจนไปหาได้947มันออกอย่างปาโต้งมันออก647เห็นว่า <laughs> เอ้ยเนาะงูตอนที่เข้าตอนที่ว่า คลิปร้านแตกนั้นน่ะ มันเป็นออกสีส้มๆใช่ไหมอาจารย์เนาะสีเขาสวยดีสีส้มๆจันทบุตรวันนี้อยู่ที่ทำงานค่ะจัดไปเดี๋ยวเจนก็จะไปนี่เหมือนกันย่าอางเจนก็จะไปดูไว้358เป็นบ้านเลขที่ที่สนามบอลที่ทำเย็นๆนะคะวันนี้วันที่1 เดือน 7 ปี 2567เป็นไงคะหลัง4 โมงเย็นทุกคน อยากได้ยอดวิวใช่ไหมก็เลยไปหางูมาปล่อย <laughs> ไปหางูมาปล่อยวะ <laughs> งูอะไรอ่ะแต่นี้มีเยอะไหมพรุ่งนี้ที่สวนผึ้งราชบุรี จ้าแม่ไปกับโอปอนั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้โอปอมารับ มันยังไม่ถึงอ่ะพอนาทีมาถึงปุ๊บเขาก็ <laughs> เป็นกากบาทให้เหมือนเดิมอีกโอ้อีอย่างงู้น งานนี้อยู่ในใจเราละว่าเราจะสู้หรือจะถอย สนุกมาก นี่แหละไปมันต้องให้สุดอย่างนี้แล้วมันก็ต้องสนุกแบบนี้ พี่เจนไปที่ไหนพี่เจนต้องสุดๆที่นั่นจะไม่แบบว่าหาโมงหรอบ่ นาฬิกาแม่คือพระท่านนี่หอดหาโมง เลิกงานใช่ไหมเลิกงานหาโมงมันบ่ ขับรถดีๆเด้อนั่นแหละ สงสัยวันนี้จะไม่ได้กลับบ้านง่าย แต่วันนี้ห่อข้าวมาด้วยนะคะห่อข้าวมาทานที่ทำงานเนี้ยเพราะว่าอีกวันที่3นี่มันเกิดย่าอังใช่ไหมวันที่16ย่าอังก็ต้องไปแบบ357 เกิดวันที่3ใช่ไหมคะย่าอังเกิดวันที่3เนาะ เกิดวันที่3เดือน